สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง มิสเตอร์ เกม นะครับ วันนี้ผมกับน้องนะครับจะชวนผู้ชมมากินส้มตำด้วยกัน วันนี้เรามีไก่ย่างแล้วก็หมู
กรอบ
ใช่แล้วยังเหลืออยู่นะครับผู้ชม
ใช่
วันนี้ก็จัดกันเลยครับ
ไก่ย่างห้าลาวไหมเนี่ยพี่เกม
ห้าลาวครับผม
โอ้โหร้านนี้
อืม
แซ่บนัวเหมือนเดิม
ใช่
คือเก่าครับอยากกินหมู
เดี๋ยวต้นน้ำปลาร้าครับ
โอ้โห ไม่ต้องซดขนาดนั้นก็ได้มั้ง มันยังกรอบอยู่ปะเนี่ย
เอากรอบดิทอดใหม่อ่ะ
อือหือ
เออ
โอ้ยกรอบกว่าวันนั้นอีก
วันนี้ปูปลาร้าล้วนครับผมไม่ผสมตำไทย
อือหือ จะกินไหม
ใจเย็นใจเย็น
อืม เฮ้ยอร่อยกว่าวันนั้นพี่เกม วันนี้มันกรอบกว่า
น้ำปลาร้านัวมาก
การได้กินอะไรร้อนๆนี่มันสุดยอดนะ ได้ไหม
อื้อหือ
นี่นะ โอ้ย ไก่นุ่มมาก ไม่จิ้มอ่ะ
โอ้ ลงมาแล้วนน
อืม
จุ่มไปห้าพุ่น
อืมดี เดี๋ยวผมกินเองกินน่ะ
เอาจับเอง จับหนังก่อนเลย
เหมือนจิ้มให้ผมพร้อมอ่ะ
อืม
เนี่ย
มาครับผู้ชมแซ่บมาก อืม กรอบเหรอ
ลองดูกรอบมาก
อืม กรอบจริงหรือเปล่าชิมสิ อือหือ
กลัวแบบ
นรกสะเทือน
เอาไม่ขึ้นสวรรค์เนอะ
อือหือ มันบอกว่าชอบของมัน
ใช่
เอาหมดนะ
หืม
ไก่ด้วยหมูด้วย
เอาหมูให้หมดก็พอ
อื้อหือ
กรอบสะใจนะ เนี่ยจิ้มจิ้มมันเนี่ย
เพื่อนอยู่ข้างหลังนู้น
ฮะ
เพื่อนอยู่ข้างหลัง
ข้าวโพดอ่ะ
เรากิน เรากินหนัง ลูกน้องกินเนื้อ
อืม
อืม
โหฟินมากอะวันเนี้ย
อือหือ
ผมรู้สูตรทำให้มันกรอบกว่าเดิมแล้ว
ทำไม
ทอดซ้ำอีกรอบหนึ่งไง เหมือนเลียดน้ำมันออกไปพี่เอ็ม อืม
อือหือ อย่าบอกนะไก่จะสู้หมูไม่ได้นะ
ดูได้
น่องไก่นุ่มๆ เออ กินน่องอย่างถูกวิธี ต้อง
อืม
อย่างนี้
นุ่มอ่ะ ยังยังยังนี้ยังไม่ผ่านยังรุดไม่หมด
ปากว่ามีแค่นี้
น่องซ้ายแล้วก็ต้องน่องขวาต่อ โอ้โห ไก่ตัวนี้นะพี่เกมเป็นไก่ที่ตัวเตี้ยมาก
ทำไม
เพราะว่าขามันสั้น เห็นปะเนี่ย
ดู บูลลี่ บูลลี่ยันไก่คุณผู้ชม
<laughs> ไม่ใช่ ก็พูดให้ฟังเฉยไก่มันตัวตัวเล็ก
มา
เอ้า ไหนบอกจะกินไก่อ่ะแย่งหมูผมทำไมอ่ะ <laughs> มันกรอบมันกรอบไปเนี่ยอร่อยมาก โอ้โห
หามันก่อน
กินน้ำจิ้มที่ถูกวิธี ต้องจิ้มอย่างนี้ โอ้โห
เงาทุสะ สิก
เห็นปะ เอาอะไรจะเอาอะไร จิกอกอะ
หึ
เอาฉีกอะไรจิกอกไหม
ปีกมาเป็นตอนๆเลย
โอเค
ขยายร่างอ่ะ
โอ้โห อู้แน่นจัด แน่นมากคุณผู้ชม
อกอกไม่ได้เอาน้ำมากินไม่ค่อยได้
นี่ไงน้ำเราอะ
มาติดคอ <laughs> อ้าว
ไม่เป็นไรหรอก
ขยายมาแค่เนี้ย
หืม
ขยายร่างอ่ะ
อะไรให้อย่าร่างไก่อะ
อืม
ให้ให้ทำยังไง
ไม่รู้จักคำขยายร่างคุณผู้ชม
ขยายร่างคืออะไร
แยกร่างไง
โอ้ยแยกส่วนมันนะ
อืมแยกส่วนแยกร่าง
นี่ไง
มาอีกดิ
นี่ยังกินไม่หมดเลย <laughs> ยังไม่ได้กินเลยนะ
ก็อยากจะกินส่วนนั้นกินนี่ส่วนนี้ก็อยู่ดิบเอาไง
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวผมเอาอกในให้นั่นงั้นอ่ะ
อกข้างซ้ายอ่ะ
นี่นี่นี่นะอกซ้ายนี่แหละส่วนอร่อย
อืม นะอกซ้าย
ตรงนี้แน่นสุดใช่
ที่ทำให้เจ็บอะนะ
ไม่ใช่ อันนั้นมันหัวใจ อันนี้มันกล้ามเนื้อ จับน่องจับน่อง อืม อืม โหวันนี้ ไก่กับหมู เอ็ม วี พี มาก อืม อืม คนละชิ้นนะ
ไม่พี่เอาเนื้อ
เอา
ไม่
<laughs> ไม่เอามันแล้วเหรอ
อยากกินเนื้อบ้างครับ
เนี่ยฉีกเนี่ยนะฉีกให้แล้วมันกินอ่ะ
ก็ไม่อยากกินอันนี้
เอ้า
อยากกินปีก
เอ้าแล้วบอกให้ฉีกทำไมอ่ะ
นนท์มันไม่รู้จักคำว่าแยกร่างคุณผู้ชม
แยกส่วนเอาหมดเอาหมด
มันต้องแยกร่างแยกส่วนไปอย่างนี้สิ
อ๋อ
เนี่ย
คือมันจะเละไงมันจะไม่น่ากินเอา โอ้ เอางั้นเลยเหรอ
เอามากินไม่ได้มานั่งดูเลย นี่จะกินตรงนี้มัน
อ๋อคือเนื้อไม่กินจะกินกระดูก
อืม อืม
โอเค <laughs> เดี๋ยวผมรับหน้าที่
อืม
กินอกเอง
เนื้อให้นนท์กินไงคุณผู้ชม
ใช่
ผมไม่ค่อยกินเนื้อผมกระดูก เป็นอย่าง
ฮะ
เป็นอย่าง
ตะคริวกิน
อืม
โหน้ำจิ้มอันนี้ได้มากพี่เกม
ส่วนนี้แหละอร่อยคุณผู้ชมครับ มันเป็นส่วนที่เขาหมัก
มันคือโอ่งไก่ ลองชิมปูได้ยังอ่ะปูเค็มไหม
ยังอ่ะ อร่อย
อืม
โดยเฉพาะตรงนี้คุณผู้ชม เนี่ย
มันคืออะไรพี่ มันเหรอหรือตับ
มันนะ
เอาเนื้อให้กินไม่กินนะ
ช้อนพี่เหรอ น้ำอร่อยมาก พอละ
<laughs> โอ้โดนมือเองไม่เป็นไรหรอก
นนท์ไม่ใช่ชอบล้างมือคุณผู้ชม
ล้าง
ผมต้องบอกทุกวัน
ผมสะอาดผมล้างมือตลอด เล็บก็ไม่ยาวเห็นไหม
ไก่มันเกินตัวเอา
อื
ไก่
มผมอิ่มหมูอะ
โอ้พอดีเลยข้าวน้องหมาเอ้ยไปผสมข้าวน้องหมา โอ้ไก่เหลืออีกพอดีตอนเย็น อีกยัง วันนี้ก็ชวนผู้ชมมากินส้มตำ ด้วยกันนะครับผมวันนี้ก็ไก่เป็นตัวเลยไก่หมุนห้าลาวครับผมตัวใหญ่ๆนะครับผม แล้วก็หมูกรอบก็หมดแล้วนะครับก็เหลือแต่กินแต่หนังอะเนาะ
ใช่
โอ้มันไม่กินเลยอ่ะ
เหลือเนื้อไว้
นะโอเค วันนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับคุณผู้ชมก็น่าจะกินข้าวไปพร้อมกันแล้วก็อิ่มน่าจะอิ่มแล้วล่ะก็สิบกว่านาทีแล้วนะครับผมไปหาทำการทำงานนะครับผมพบเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
ขอให้เห็นหน้าผมเวลากินข้าวแล้วอร่อย ตามนั้นคุณผู้ชม